โอ้โห ดอกไม้ยามราตรีของเราวันนี้ก็คือ ดอกมะลิวัลย์ครับผมนะ ก็เป็นปีแรกที่น้าเล็กสามารถได้ถ่ายใกล้ๆแบบนี้เลย เพราะปกติมันจะอยู่สูงฮะ แต่ปีนี้มันโน้มลงมาต่ำหาน้าเล็ก ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายกัน สุดยอดมากๆฮะนะ สวยงาม หอมมากๆเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ คืนเดือนหงายนะเดี๋ยวน้าเล็กพามาชมดอกไม้นะ ยามราตรีกัน มาดูกันว่าดอกไม้ยามราตรีเราจะสวยงามขนาดไหน ท่ามกลางท่ามกลางแสงจันทร์ที่ สวยๆแบบนี้ โอ้โหปีนี้ถือว่าเด็ดมากๆเลยฮะ มีโอกาสได้ถ่าย ดอกมะลิวัลย์นะ ใกล้ๆนะ เพราะว่าทุกปีโอ้โหมันอยู่สูงมากเลย นะปีนี้มันโน้มลงมาต่ำหาน้าเล็กสามารถที่จะได้ถ่ายกันแบบใกล้ๆฮะ ดูฮะ ระยิบระยับเหมือนแสงดาวเลย สวยงามจริงฮะ เนี่ย ดูไกลๆนะฮะเนี่ย สวยงามมากๆเลย ดอกเขาดกจริงๆฮะเนี่ย เนี่ยยืนอยู่ ใต้ต้นเนี่ยโอ้โหกลิ่นหอม ชื่นใจจริงๆฮะเนี่ย ท่ามกลาง แสงจันทร์ฮะนี่ มันสุดยอดจริงๆครับผม ก็ถือว่าเป็นไม้ไทยที่หายากแล้วทุกวันนี้นะ คนรุ่นหลังไม่เคยรู้จัก นะพวกนี้มันก็เป็นเหมือนไม้ป่านะเป็นไม้ป่าไม้เถาฮะเราดูมองดูเถาเขาฮะนะ นี่เห็นชัดเจนเลย เนี่ยเถาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เลื้อยหงิกงอไปเรื่อยแหละนะ ก็ยืนหาแสง สีสวยฮะเนี่ยดูฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนยามค่ำคืน นี่ฮะ ดูดอกใกล้ๆฮะ สีขาวสวยมากเลยสีขาวนวลแบบ สวยจริงๆนะ เนี่ย ดอกมีประมาณสัก แปดแฉกเก้าแฉก ก็แล้วแต่นะ ดอกไม่ได้ใหญ่มากมายก็เท่าประมาณสักเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์นี่แหละ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักสองเซนประมาณนั้น นี่แหละครับไม้ไทยๆให้กลิ่นหอมนะน่าปลูก ใครที่มองหาไม้หอมนะ ก็นี่แหละหอมได้ทั้งวันทั้งคืนนะ กลางวันเดินผ่านก็หอมกลางคืนเดินผ่านก็หอม เนี่ย สุดยอดมากๆครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ